สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคน วันนี้ เออ ซักผ้านะ อันนี้หมดไปละเพิ่งได้เครื่องหนึ่ง อีกสี่เครื่อง เพราะว่า เออ ไม่มี ไม่มีคนซักผ้าวันนี้เนาะ แต่ไม่รู้ <laughs> วันจันทร์มีนะไม่รู้ ก็เลยเสี่ยงเอาผ้ามาตากเนาะ ลุงจ่อยจะพาไปเดินนะคะ พี่ลีก็ บอกว่าไปไม่ได้หรอก ขอขอฉันเออซักผ้าก่อน ที่บอกซักเมื่อไหร่ก็ได้มันไม่ได้นะซักแค่พอมีเครื่องอยู่ในบ้านนะ ซักไม่ได้นะเมื่อไหร่ก็ซักไม่ได้นะ เห็ดขึ้นเต็มเลย เห็ดเห็ด เห็ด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  ก็บอกลุงจ่อยว่าไม่ได้นะ วันไหนก็ไม่ได้เพราะมันไม่มีแดดและอย่างวันที่เราจะออกมาตากข้างนอกเนี่ย ถ้ามีคนเราก็ตากไม่ได้ไง เราก็เลยเออ เออ จะฉวยโอกาสซักนะ เพราะลูกชายเขา ใส่ผ้าเปลืองมากนะแล้วอีกอย่างเขาเป็นนักกีฬา <laughs> ก็เปลี่ยนวันละสามชุด ผ้าเช็ดตัว เออผ้าเล็กเอาไปเล่นกีฬา ผ้าเช็ดตัวใหญ่นะเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนทุกครั้งเลยผ้าเช็ดตัวก็ประมาณสามเครื่องสองเครื่อง อันนี้เสื้อผ้าเขานะยังไม่หมดนะ อันนี้เราเลือกเออ เราเลือกสีดำนะ เดี๋ยวเครื่องต่อไปก็จะเป็นเออ ผ้าเช็ดตัวแล้วก็เป็นเออเสื้อ สีขาว มา สองวันนะคะทำกับข้าว ให้วันเกิดเขาที่ปั่นก็มีนะ ยังกองอยู่อีก <laughs> มีกองเสื้อผ้าที่เราจะต้องซักนะคะทุกคน ซักก็ต้องหาที่ตากเนาะถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยเราจะซักเออ พอรีบพอมีผ้าซักเราก็รีบซักแล้วเราก็ตากในบ้านเนาะ ตาก เออในบ้าน แต่ <laughs> วัน แล้วตอนนี้ วันก่อนทำลูกชิ้น เสร็จลูกชิ้นนะ ปกติจะทำเร็วมากกว่าเราลูกชิ้นมันก็จะมีขั้นตอนของมันเนาะ ถ้าทำลูกชิ้น ก็ใช้เวลา นะแล้วก็ลูกชิ้นสองกิโล ลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็ทำลูกชิ้นปลาด้วยเนาะ เอาไปให้เออ เอาไปส่งเขาละเขากิน เขาก็ อีกครึ่งชั่วโมงเขาก็กินเอาไปจัดจัดไว้เขาไปแต่เช้า เอาไปจัดจัดวางเอาไว้เนาะ แล้วก็กลับมาก็ปั่นผ้าไว้ปั่นผ้าเสร็จก็ออกไปตาก เอาออกไปตากเสร็จ ก็ปั่นอีกนะเราก็จะมาเก็บล้าง พี่นีก็ทำเออเปลี่ยนดัดแปลงเนาะ ทำผัดไทยให้เขานะ ทำผัดไทยไก่ เพราะเขาเออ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 กุ้งมันแพง <laughs> กุ้งมัน ผัดไทยกุ้งเนาะมันเลือกใช้ยากเนาะมันก็จะก็ผัดไทยไก่ง่ายดีนะก็ทำผัดไทย ผัดไทยเมื่อคืนพี่นีก็เคี่ยวเคี่ยวน้ำผัดไทยแล้วก็ตื่นเช้ามาพี่นีก็ทอดเด้อลูกชิ้นทอดเด้อปลาทอดมัน สองวันนะเตรียม สำหรับยี่ยี่สิบหก ยี่สิบหกที่สิบสามคนแต่เราทำ เราทำเออเผื่อเผื่อเนาะ เออสิบ สิบสามคนแต่พี่นีจะทำเออยี่สิบหกที่ทุกอย่างนะคะคือทำดุ๊บให้เขา มันก็จะโอ้โห จะรอดไม่รอด <laughs> จะรอดไม่รอดนะทำปลาทอดมันนะคะทุกคนการทำปลาทอดมันต้องให้มันเด้งดึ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 งนะ ก็ ทอดเอาไว้ หมาดๆนะแล้วมาเช้านี่ก็ทอดฟูๆก็เอาไปตั้งความร้อนก็ตั้งไว้เขา ลากไปนะคะลากไปให้เขาก็ทำตอบแทนบุญคุณเขา เขาก็จะให้เงินนะแต่พี่นีไม่เอาเนาะพี่นีบอกให้เขาซื้อแค่ของให้ แต่นี่ลุงจอย เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้แกไปกินข้าวกับ ผู้หญิงเนาะไปกินข้าวกับผู้หญิงแกบอกเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันเนาะลูกน้องเขา ไปกินข้าวพี่นีก็ทำเออขาหมูเยอรมันนะเขาบอกว่า เขาจะมากินเที่ยงนี้เที่ยงนี้พี่นีบอกว่ากินไม่ได้ ไม่งั้นก็กินตอนกลางคืนก็บอกกลางคืนเขาก็มีธุระนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เขาไปเดินภูเขาเขาจะมีตอนเที่ยงนี้นะ พี่นีก็เลยบอกว่าเวลามันสวนกัน คือให้ฉันซักผ้าฉันเก็บล้างเก็บอะไรเพราะว่าฉันเหนื่อยหรืออย่างจะต้องมานั่งทำเออ นั่งกินข้าวตอนเที่ยงพี่นีปกติจะไม่กินเนาะขนาดไม่กินยังอ้วน <laughs> แกก็บอกเออ คือบางครั้งเราก็ไม่อยากให้แกคิดมากกับเราเนาะ เราก็พยายามเข้าใจลุงจ่อยนะว่าลูกน้องแกลูกน้องเก่าแกเพื่อนเดินเขาเพื่อนอะไรเงี้ยแกก็ต้องสานสัมพันธ์กันเอาไว้ไม่ว่าหญิงว่าชายมันก็เป็นเพื่อนกันได้ไม่ใช่ว่าเออจะมีแต่เพื่อน ผู้ชายนะเพื่อนผู้หญิงแกก็มีนะไอเราก็บอกตอนนี้เรา เคยบอกว่า วันไหนอะที่พี่นีจะไปเล่นกีฬาวันพฤหัส แล้วก็ไปนั่งคุยกันกับเออ คนที่เขาเออบอกก็ชอบพี่นีแล้วเขาก็มีบุญคุณกับเราเนาะไปดื่มกาแฟกันมันก็จะริมทางแล้วแล้วนี้เรา มันจะเป็นริมทางแต่ทีนี้ตอนนี้เรา นั่งดื่มกาแฟกันคุยเรื่องเออเมนูนะคะแล้วเขาก็ให้สตังค์มาไปซื้อของ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ก็บอกเออจะเก็บบิลให้เขาบอกว่าถ้ามันเหลือเธอก็เก็บไว้ถ้ามันขาดเธอก็บอกฉันนะ เออมันก็มันก็ไม่เหลือหรอก เพราะว่าของมันแพงเนาะ พี่นีก็ ซื้อเต็มมันแหละเขาให้เงินมาสองร้อยนะเออเขาให้พี่นีมาสองร้อยซื้อของซื้ออะไรเงี้ย จัดนะเพราะว่าพี่นีซื้อเส้นซื้อ เออเต้าหู้ทำผัดไทยนะซื้อไข่ <laughs> ซื้ออะไรแล้วก็ทำปลาทอดมันแล้วก็ทำลูกชิ้นนะคะแล้วก็เออจะมีอะไรจัดจัดจะมีที่จัด แล้วก็น้ำจิ้มพี่นีก็น้ำจิ้มลูกชิ้นพี่นีก็ทำเองนะสองวันนะตั้งแต่วันพฤหัสกลางคืน เสียงอะไรไม่ใช่ฝนตกละ พฤหัสกลางคืน ศุกร์นะสองวันนะคะเสาร์ รีบผัดนะคะแล้วก็ใส่กล่องแพ็คแพ็คแพ็คไปนะเอาไปให้เขาแล้วก็เออที่ ฟิตเนสเขาจะมีที่อุ่นนะคะเขาจะมีที่อุ่นแต่ลูกชิ้นปลาทอดมันนะพี่นี ตั้งเออระบบความร้อนจัดไว้ให้เขาร้อนอุ่นๆนะจัดให้เขาก็บอกเขานะว่าเขาเล่นกีฬากันเสร็จเขาก็กิน นะคะ เขาจะเออเลิกเล่นเนี่ยเที่ยงสิบห้านะคะเที่ยงสิบห้า เขาก็จะได้กินจิ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บนะพี่นีก็อธิบายเขาฟังละอันนี้เอาไปตั้งแล้วเขาก็เล่นสปอร์ตกันหนึ่งชั่วโมง วี ไอ พี กลุ่มพวกเขานะคะวันนี้ เขาบอกเธอไม่อยู่ด้วยมันจะไม่อยู่อะฉันต้องเก็บล้างอีกมันไปช้าๆนะแขนไม่มีแรงนะโอ้โหเกือบไม่รอดเนาะก็มาตากผ้านะ แบบ ยืด บวมหมดเลยนะคะทั้งท้องทั้งขาทั้งแข้งคาน ค่ะ เก็บแล้วแต่งานของเราผ่านไปได้แล้วก็ดีนะคะคือการที่ว่าเราเออ เรามีพลังเนาะที่ตอบแทนบุญคุณเขา เราก็บอกลุงจ่อยนะว่ามันอย่าหึงนะคะอย่าหึง เขาชอบฉันแต่การว่าชอบเนี่ยมันไม่ใช่ชอบว่าเออเราจะต้องรักกันเป็นแฟนกันเนาะเราก็เป็นเพื่อนเราก็ไม่ได้เจอกันทุกวันเนาะ เราก็จะเจอกันอย่างเนี้ยเออไม่ได้นัดไม่ได้อะไรที่จะมาคุยเรื่องชู้สาวเพราะมันเป็นไปไม่ได้เราก็เป็นเพื่อนกันฉันเป็นผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงฉันก็ไม่ค่อยมี เพื่อนผู้ชายฉันก็ ส่วนใหญ่ฉันจะไม่มีเพื่อนผู้ชายเยอะผู้หญิงก็จะมีสี่ห้าคนก็บอกแกเนาะ คำว่าเพื่อนเออเออ เธอยังมีได้นะเออฉันยังพยายามไม่หึงไม่คิดเพราะว่าคนเฒ่าแล้วเนาะจะมานั่งหึงกันจะมานั่นมันก็ไม่มีอะไรเออ มันไม่มีอะไร ที่จะมานั่งหึงกันนะมานั่งอู้เธออย่างนู้นงี้มันจะมานั่งเกาะกันก็ไม่ได้นะคนเรามันก็ต้องมีสังคมก็บอกแกจะไปไหนก็ไปแต่ก็ขอให้บอกกัน แต่ของฉันเนี่ยมันจะรายงานหมดก็ไม่ได้เพราะมันเป็นมันเป็นเออ มันเป็นอะไรที่แบบ แต่ฉันก็บอกเธอว่าเออฉันมีงานนะฉันมีอะไรจะต้องทำนะวันนี้วันนี้วันนี้แต่เพราะว่าฉันไม่ค่อยมีแรงฉันก็ต้องใช้เวลาการขยับการทำอย่างเนี้ยบางที เรื่องอาหารเที่ยงเนี่ยมันบางครั้งมันถ้าเราไปข้างนอกเราก็เออกินว่างจริงๆเราก็กินข้าวด้วยกันถ้าคนไหนมีอะไรทำก็เออทำไปเนาะแต่กลางคืนถ้านัดกันว่าเออจะกินข้าวกลางคืนเราจะมีเวลามากกว่าเนาะแต่บางครั้งพี่นีเหนื่อยพี่นีมีอะไรถ้าทำอะไรมันก็จะเหนื่อยเหนื่อยนะคะเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วก็เหนื่อย ค่อยๆคลานมาทำต่อเนาะมันไม่ใช่มีมีแรงเหมือนสมัยก่อนนู้นมันจะเร็วเหมือนคนที่ดีๆไม่ได้ไม่งั้นฉันก็ไปทำงานหารายได้แล้วฉันไม่มานั่งไม่มานั่ง อย่างนี้หรอกบางทีห้าบาทสิบบาทขอคนมันยากนะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าจะเรื่องสนุกเนาะทำงานน่ะได้จะสนุกด้วยได้เงินด้วยได้ออกกำลังกายด้วยมันทำไม่ไหว พี่นีก็จะซักผ้านะเดี๋ยวอันนี้ผ้าเช็ดตัวเสร็จก็เดี๋ยวก็จะซัก ที่เหลือทยอยทยอยออกไปตากอันไหนตากไม่ทันเราก็จะตากในบ้านเราต้องต้องซัก เพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมที่เตรียมทาง เพราะว่า เราไม่รู้วันไหนฉันนัดเอ่อเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆมากินข้าว เอ่อกลุ่มเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวนะจะกินข้าวครอบครัวแค่สังสรรค์กัน ก็จะเอ่อ จะไปกินร้านอาหารมันก็ ยากเนาะมันแพง คือว่าเรา ทุกคนบอกเงินคนละยี่สิบคนละสิบยี่สิบแฟรงเนี่ยรวมกันแล้วเรามาได้กินนั่งคุยกันสบายสบายแต่เขาบอกว่ากลัวพี่นีจะเหนื่อยแบบเออ เหนื่อยแต่ฉันก็ดีใจที่ได้ทำอะไรให้ให้ ให้เขาบ้างเนาะ เพราะเพื่อนเขาก็ดีกันหลายๆคนเพื่อนเราก็พาเราไปกินอาหารไปอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะแลกเปลี่ยนเนาะ แลกเปลี่ยนกันเรามีพลังเหลือเล็กน้อยเราก็ทำในสิ่งที่เราพอทำได้ งานใหญ่ งานไม่งานใหญ่ๆทำไม่ได้โอ้ทำไม่ได้ จะจะทำแต่สิ่งที่เราทำได้แล้วก็อย่าพูดว่า ฉันไม่อยากให้เธอเหนื่อย ถ้าเหนื่อยเนี่ยฉันไม่ทำ ถ้าฉันจะทำเหนื่อยแค่ไหนฉันก็ทำแต่เหนื่อยมันไม่ใช่ว่าจะเหนื่อยเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยมีแรง เอาละค่ะทุกคนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะตอนเย็นๆเราไม่รู้ว่าเราจะได้ขึ้นไลฟ์หรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เหนื่อยนะ วันนี้ลุงจ่อยค่ะก็มี อะไรจะต้องทำนะเขาก็ไป ลุงจ่อยแกก็ไปอ่ะตอนเย็น ไปตอนเย็นไปบนภูเขา ไปกับใครก็เรื่องของเขาไม่ไปถามเขาหรอกเขากลับวันจันทร์ตอนเช้านะคะ <laughs> ก็นี่แหละ คนเขาก็มีทางไปเนาะเราก็บอกอย่ามานั่งหึงหวงกันมีทางไปก็ไปก็ขอให้บอกกันอย่าไม่ไปกันเงียบๆไม่รู้ว่าไปไหนนะเออก็บอกจะ ไป เพราะคนแก่แล้วเนาะ จะมานั่งหึงกันกับคนแก่เนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกมันเหี่ยวมันย่นมันยานมันไม่มีอะไรที่จะมานั่งห่วงนั่งหึงกันหรอกอยู่กันก็ให้เป็นเพื่อนกันเอาไว้เนื้อเชื่อใจกัน เออจะมีสิบคนมีแรงก็มีไปเถอะเลี้ยงไหวก็ไป <laughs> มีแรงทำกันอะไรก็ทำคนแก่คนเฒ่ามันไม่ดึงดังหรอกมันไม่ มันไม่มีอะไรหรอก แต่ก็อย่ามาหึงฉันก็แล้วกัน ถ้าหึงฉันแล้วมันหงุดหงิดนะมันท้อแท้ สวัสดีค่ะฝากกดไลค์ให้พี่นีเพื่อเป็นกำลังใจ ในชีวิตวันประจำวันวันต่อวันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ